โอ้โห ร้ายจริงๆนะครับฉะนั้นของฟลอเรนติโนเปเรสครับประธานของมาดริดครับส่อจะตีท้ายครัวแมนยูครับจะจีบอเลฮันโดร การ์นาโชอย่างเงี้ยโอ้โหมาตามกันหน่อย รายงานข่าวล่าสุดจาก d e f r e n s a Central นะครับสื่อของ สเปนนั่นแหละครับก็บอกว่าฟลอเรนติโนเปเรสครับเตรียมใช้โอกาสเดินทางไปแมนเชสเตอร์กลางเดือนหน้าเพื่อแอบติดต่อกับอเลฮันโดร การ์นาโชนะแนวรุกของแมนยู เราต้องบอกว่าปีกวัย 19 ปีอย่างการ์นาโชเป็นแกนหลักแล้วก็เป็นตัวจริงให้กับแมนยูหลังจากสร้างผลงานดียอดเยี่ยมเจิดจรัสครับจนเบียดอันโตนี่เดอะหมุนเนี่ยแนวรุกค่าตัวแพงเป็นตัวสำรองแล้วก็การ์นาโชลงสนามไปแล้ว38 เกมจากทุกรายการทำได้7 ประตูแล้วก็4 แอสซิสต์นะครับโอ้โหฟอร์มดีจริงๆในรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับบอกว่าท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยเตรียมใช้โอกาสเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 17 เมษายนนี้ครับหาช่องทางติดต่อกับการ์นาโชและกำลังวางแผนนัดเจอตัวแทนหรือว่าตัวนักเตะโดยตรงเลยจะเจอด้วยตัวเองนะครับ ประธานใหญ่ของมาดริดครับแสดงความต้องการในตัวการ์นาโชเป็นอย่างมากนะหลังจากประทับใจผลงานของแข้งวัย 19 ปีคนนี้ได้ถูกวางให้เป็นหนึ่งในแนวรุกคนใหม่บนแผนงานสร้างทีมอายุน้อยของเรอัลมาดริดในอนาคตนะครับ คาดว่าทางฟลอเรนติโนเปเรสเองไม่มีท่าทียอมแพ้ง่ายๆนะครับแถมมั่นใจด้วยว่าด้วยขนาดทีมรวมถึงศักยภาพต่างๆจะสามารถโน้มน้าวการ์นาโชได้สำเร็จหากทุกอย่างดำเนินไปตามแผนที่จัดเตรียมเอาไว้ ฝั่งของการ์นาโชเองครับเพิ่งต่อสัญญาใหม่จนถึงกลางปี 2028 โดยแมนยูวางให้เขาเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคตเหมือนกันนะครับโอ้โหฟลอเรนติโนเปเรสก็อยากจะได้สำหรับนักเตะอย่างอเลฮันโดร การ์นาโชครับฟอร์มร้อนแรงนะ อยู่กับแมนยูตอนนี้ครับโอ้โหกล้าเล่นกล้าล่ากล้าเลยครับเจอลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้เอากันมันเลยนะครับแลกกันมันจัดนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับสำหรับอนาคตของอเลฮันโดร การ์นาโชนะฮะ น่าสนใจครับถ้าหากว่าเรอัลมาดริดอยากจะได้นะครับเป็นอีกคนที่ต้องมาตามจริงๆจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม ของดีจัดๆ